สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่ม Follow เพิ่มผู้ติดตามใน IG หรือ Instagram กันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google ค่ะพิมพ์คำว่า k m MM k t h หรือกดผ่านลิง์จากดาร่างกันไปได้เลย ในตัวลิงก์ของ KMKT MM h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บั๊มไลน์ั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซตโซเชียลมีเดียเลยนะคะเปิกไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMKT MM h แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกผันใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ เราจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอีกหลากหลายบริการเลยนะคะไนในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG Tik t o k t w i t t e r t e l e g r a กรมนะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือกใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนพท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมัครกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรัสผ่านยืนยันทัดผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะสองติ๊กสมัครกับเขาใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่เคยร็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หนาเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอุู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube i g Tik t o ล t w i t t e r t e l e gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคน และอื่นๆอ,อีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มได้บริสุทตรงนี้นะคะเลือกเป็น i g นะคะกดกันไปได้เลยค่ะหมวดหมู่มบริการตรงนี้นะคะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะขอเลือกเป็นตัวบริการพิเศษตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะขอเลือกเป็น6ค่า4 0ตรงนี้นะคะด้านบนสุดเลยในความอธิบายตรงนี้เพื่อ,เพ,อเพื่อสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของอเอรื่องของเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการรับประกันและความเร็วที่อยู่กันตรงนี้เลยค่ะลิงก์ตัวนี้ค่ะลอกกมาได้เลยนะคะจากโพสที่เพื่จะใช้บริการตัวนี้ต้องเปิดฟ o l ล o การติดตามด้วยนะคะนย,ยอาไปได้ขึ้น้ห้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่7,228นะคะคัดลอกลิงก์และนํามาวางกันได้เลยค่ะบริการขั้นต่ําอยู่ที่10นะคะใส่กันไปสักหนึ่งนะคะในราคา13บาทกดส่งกันไปได้เลยนะคะระบบก,ก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะจะอยู่หน้าน,นี้กันทั้งหมดเลยนะคะในส่วนด้านหน้านตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพืพ่อนเนท่านใดนะคะที่มีปัญหาตื่นเกินมีข้าวยอดไยไม่ขึ้นสามารถนาเลขออเดอร์สักด้านหน้านตรงนี้ส่งให้อดินกันได้ตลอด24ชั่วโมองเลยค่ะแต่ละออเดอร์นะคะจะมีรายละเอยียดบอกอยู่ไม่ว่าจะเป็นปร,ริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอระบบดาเนินการเติมยอดกันสักครู่นหนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยสามารถเลือกสรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน q r วอารโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินงจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากมากเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอางเปากันนะคะตัวอ่งเปลวเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่าเปาของทูมันนี่วเลตนะคะตัวนี้ ง้ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในหน้าตัวคริปโตรตรงนี้สําหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่เพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเวบซต์ทวนี้ก็สามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%กันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเชื่อกันนะคะ โดยเหลยตรงนี้นะคะเาืเพื่อนท่านใดนะะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะน้ำเลขออเดอร์มาวางกระถุงนได้เลยค่ะปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากคพณท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับพรเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้นานี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่หนะ้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยะคะ่ะ ด้ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของพ c และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะก็องรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอด Follow ยอดผู้ติดตาม i อก็ขึ้นกันมาแล้วเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์เ m m เอมก็กดผ่านลิงก์จากดานล้างกันไปได้เลยเว็บไซต์ตัวนี้นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะราคาก็ถูกมา,มากๆเลยลองเลือกไปดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ